เกรซ กาญจน์เกล้ารับบทชาวสวน ลุยแปลงผักเก็บเองกับมือจะถูกโฟกัสที่ชุดเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถจริงๆสำหรับนางเอกสาว เกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้าที่นอกจากเรื่องรูปร่างหน้าตาจะสวยแบบไร้ที่ติแล้ว เรื่องความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ของเธอก็เจิดจรัสไม่แพ้กัน ล่าสุดเกรซ กาญจน์เกล้าได้ลองลุกขึ้นมาสวมบทชาวสวน เข้าเก็บผักออร์แกนิกจากแปลงแบบสดๆ ด้วยตัวเองที่จะนำมาผัดกิน ซึ่งเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่ารับบทชาวสวนหนึ่งเก็บผักออร์แกนิก มาผัดกินกันค่ะ at แต้วฟาร์มเขาใหญ่ รักทุกสิ่งที่เป็นที่นี่สอนให้เรารู้จักความเป็นเกษตรอินทรีย์ที่แท้ทรู happy บรรยากาศดีมาก และท้ายคลิปชีไปเปิดเพลงเข้ากับบรรยากาศเวอร์ แต่งานนี้ดูเหมือนแฟนๆต่างจะขอแอบโฟกัสผิดจุดกันนิดหน่อย เพราะชุดชาวสวนที่สาวเกรซสวมใส่อยู่นั้นช่างสะดุดตาเสียเหลือเกิน โดยชุดดังกล่าวเป็นเดรสกระโปรงสั้นสีสันสดใส เผยให้เห็นเรียวขายาวสวย ที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหน ความสวยและความน่ารักของเกรซ กาญจน์เกล้าก็เปล่งประกายทำให้มองเห็นเธอในพริบตาจริงๆ ขอขอบคุณภาพเกรซ กาญจน์เกล้าภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ